เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกอยู่นะครับผมก็จะมาบอกสิทธิพิเศษดังนี้เลยนะครับผมสิทธิพิเศษคือสามารถโหลดเกมได้ไม่อั้นเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าทางด้านแอดมินนะครับจะแจก หนึ่งพัน point สำหรับโหลดเกมนะครับแล้วก็เกมขั้นต่ำก็อยู่ที่สิบ บาท แล้วก็ถ้า point หมดนะครับผมสามารถขอแอดมินได้เลยนะครับผมอันที่สองก็คือได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับสามารถคุยเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็สอบถามเรื่องเกมอะไรต่างๆนานาหรือว่ามีปัญหาสามารถสอบถามแอดมินได้หมดเลยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้สมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าเข้ามาในเว็บไซต์ของช่องได้เลยนะครับผมจะมีปุ่มให้สมัครสมาชิกอยู่นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถไปดูคลิปได้เลยครับผม
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะวันนี้อยู่กันในเกมmanoknapulaนะครับผมเป็นเวอร์ชัน แปดจุดสอง นะครับก็มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าที่แจกไปมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันอัปเดตอะไรก็ไม่รู้เข้ามานะครับงั้นมาเวอร์ชันใหม่กันเลยดีกว่านะครับก็ได้ไปหาเวอร์ชันใหม่มาให้แล้วนะครับก็ตัวนี้จะเป็นของคุณไมไรอามัดนะครับผม ตัวนี้ก็เคยแจกไปแล้วแต่ว่าตัวนี้จะเป็นการอัปเดตเข้ามานะครับโอเคสำหรับเมนูก็มีเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเลเวลเก้าเก้าเก้านะครับเลเวลตันนั่นเองนะ Unlimit Pira Coin นะครับหรือว่า Pira ด้านบนนั่นเองนะ ปรับนะครับแล้วก็ Unlimit Dragon Eyes นะครับผมก็คือไอ้ตรงตามังกรนะครับฝั่งฝั่งขวามือนะครับผม แล้วก็มี Unlimit Magic Dust หรือว่าเป็นเพชรนั่นเองนะ เพชรจะอยู่อันนี้นะครับนี่ เอ้ยเห็นไหม เอาเดี๋ยวนะทำไมอ๋อต้องกดค้างหรือไง ผมกดไม่ได้ โอเคช่างมันแล้วกัน เขาบอกให้กดปุ่มสีแดงค้าง กดไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม โอเคน่าจะบั๊กนะตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็ไปดูกันต่อไปเลยนะครับผมเป็นทางด้านของอัปเกรดฟรีนะครับ แล้วก็มี winning chance เก้าเก้า นะครับผมหรือว่าการเล่นกับบอทแบบว่าชนะอัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแคมเปญนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้มันจะมันจะคือตรงนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันน่าจะยังบั๊กอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราไปเล่นเราก็จะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ นะแล้วก็มีทางด้านของเอ้าผมยังไม่ได้เปิดนี่หว่าลองเปิดดิ เปิดเปิดแล้วเป็นไงโอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดู อือหือก็ว่าอยู่ทำไมมันไอ้นี่นะ ลองปิด เปิดไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ Unlock Monkey สี่ หรือว่าตัวโกคูนั่นเองนะ Unlock โกคูนะครับ โกคูคือตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้คือผมอัพเต็มหมดแล้วนะ นี่ครับ จะมีคำ เอ่อ จะมี Dragon Level หกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ Unlock Mythical Glory หรือว่า ทางด้านของ อ่า แรงนะครับผม แรงสูงสุดของเกมนี้นะครับผม นี่ ปึ๊บ นี้ Mythical Glory นะครับ โอเค ไอ้พวกนี้ผมก็มีหมดแล้วนะครับ ซื้อมาได้นะตัวนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวนะ นี่ไง เอ้า อ๋อ มัน อี โอ ได้ผมลืม เอาแล้วครับ มาดูการ อี โอ ของไก่ กดแทร็ป อืด เขาบอกให้ใช้ Dragon Eye หนึ่งล้านเลยเหรอ อ่ะ อู้ มาแล้ว เรียบร้อยครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ Unlock Ultra ไซอิ๋ว แล้วไงต่อ นี่ครับ โอ้โห เวลตันแล้ว อุ้ย นี่คืออะไร เดี๋ยวนะ ทำไมมันถึงเวล เวลเยอะให้ผมเลยวะ ท่านผู้ชม มันถึงเวลตันให้ผมเลยอ่ะ นี่ อัปเกรดไปเลยนะครับ ตัวใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ เวลสี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไก่ไปสู้ดีกว่านะครับผม ไปเล่น ออนไลน์ให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้ามันขึ้นเตือนว่าจะแบนเรานะครับ ให้เรากดออกเข้าใหม่นะครับ ผมก็จะได้แล้วนั่นเอง ก็จะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดไปด้วยมันก็จะทำให้เราสามารถโดนแบนได้นะครับผม ไปครับผม นี่ โอ้โห โห แต่เลือดเราเยอะกว่าเยอะเลยนี่ครับ เลือดเราเยอะแบบโคตรๆ อ่ะ ไปลองดูครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับผม สำหรับตัวเกมนี้นะครับผมนะ ก็อัปเดตใหม่ให้แล้วนะครับผม สำหรับคนที่เล่นไม่ได้ก็ลอง เอาไปเล่นกันดูนะครับ สำหรับเวอร์ชั่นนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ถ้าอยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวลองไปดู เอ้ย ลองไปตีมังกรดูนะครับ ตีมังกร หมัดเดียวจอดหรือเปล่าดูครับ ดูกัน หมัดเดียวจอด remember โอเค สีเขียว โอ้เอาหน้าอกครับ โอ้เรียบร้อยฮะ เอาหน้าอกเบียดนะ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ เอา เวลสองเฉย จำได้ครับ โป๊กเรียบร้อย มันหายากนะเนี่ย ไอ ตามังกรนะครับทำเป็นเล่นนะ กว่าจะได้แสนหนึ่งที่แบบว่าเอามา เอามาทางด้านของ อัพ ตัวไอ้นี่นะไซอิ๋วอะซูเปอร์ไซอิ๋วนะครับ หาโคตรยากเลย ผมบอกเลย กว่าจะได้แสนหนึ่งนะ เขียวฟ้าฟ้า แดง ปึ๊บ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  นี่เป็นไง เร็วจัด นี่ครับ ได้สี่พันห้าละใช่ไหม อุ้ยหกพันห้าเลยเหรอ ด่านห้าครับ เขียวฟ้า ฟ้า แดง เหลือง เขียวฟ้า ฟ้า แดง เหลืองครับ great อืม เป็นไง เล่นได้ปกตินะครับ อันนี้เกมมันดีอย่างหนึ่งมันฝึกความจำด้วยนะครับ เขียวฟ้าฟ้า แดง เหลือง เหลือง เขียวฟ้าฟ้า แดง เหลือง เหลือง เรียบร้อย โอ้นี่ยังได้เกรสอยู่อีกอะ ไปขอสักเลเวลสิบอะ ได้เท่าไหร่ละ สองหมื่น เฮ้ย หนึ่งหมื่นสองพันครับ เขียวฟ้าฟ้า อุ้ย เขียวฟ้าฟ้า แดง เหลือง เหลือง เขียว โอเค Amazing เมื่อกี้ลืมนับ เมื่อกี้ลืมนับครับ โอเค เฮ้ย จะได้แสนอยู่นะ แต่ถ้าตัวเราไก่ก็คือจบเลย เขียว ฟ้า เขียว ฟ้า ฟ้า แดง เหลือง เหลือง เขียว ฟ้า นี่เป็นไง ความจำอย่างแจ๋ว ดูว่าผมจะไปเวลสิบได้หรือเปล่าครับ จะไปเวลสิบได้หรือเปล่า เขียวฟ้าฟ้า แดงเหลืองเหลือง เขียวฟ้า ฟ้า เขียวฟ้าฟ้า แดงเหลืองเหลือง เขียวฟ้าฟ้า คม คม โอเค วันๆไม่ต้องทำอะไรละ นั่งเล่นอยู่เนี่ย ถ้าตัวไก่นี่น่าจะยากเลย เหลืองเหลือง เขียวฟ้าฟ้า แดง โอ้โหเกือบจำไม่ได้ครับ แต่ว่ายังได้อยู่ครับ โอเคประมาณนี้ในเช้าผม นะ ก็เอาลองไปเล่นกันดูนะครับผมถ้ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ถ้าอยากได้เกมนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม บ๊ายบายครับ
เป็นในใจได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.